How many you buy? Two?
ไม่รู้ว่าจะใส่ตรงไหนนะคะ ตรงนั้นด้านนั้นหรือว่าด้านนี้
PloyJay Resort!
<laughs> สวัสดีจ้า
โอ้โหพี่น้อง
Where we go today?
มันร้อน Again we go garden shop.
เราจะไปร้านต้นไม้กันอีกครั้งนะคะ วันนี้วันที่ 24 สิงหาคมเนาะพี่ๆ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปเบิ้งต้นไม้กันค่ะ ต้นไม้ไม่พอนะคะ ก็วันนี้เราจะได้ต้นอะไรเดี๋ยวไปรับชมกันค่ะพี่ๆ พอดีว่าพลอยจะไปซื้อต้นสนมังกรด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะได้อะไรนะคะ ตอนนี้พลอยออกมาบ่ายโมง 44 นาทีค่ะ เมื่อเช้านี้พลอยมีการจัดแต่งสวนการ์เด้นนะคะทำสวนนั่นนู่นนี่ แล้วก็ดอกไม้หรือบางสิ่งบางอย่างมันไม่เพียงพอนะ แต่เราก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าร้านต้นไม้กับบ้านพลอยเนี่ยมันไม่ได้ไกลกันเนาะจ้ะชื่อร้านนะคะ สวนภูมิน เดี๋ยวไปชมบรรยากาศในร้านกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราจะได้อะไรนะคะไปทุกครั้งที่สามีบอกว่าไปร้านต้นไม้กันพลอยนี่กระโดดขึ้นรถเลยค่ะ ไม่ต้องให้สามีรอนะคะ มานั่งรอสามี เวลาที่เราไปร้านต้นไม้นะพลอยก็จะมีความสุขเป็นพิเศษ เพราะว่ามันเหมือนได้การผ่อนคลาย มันเหมือนได้การไปเลือกของสวยๆงามๆ เห็นดอกมงดอกไม้แล้วชื่นสบายใจ
มาถึงร้านต้นไม้แล้วค่ะ ร้านประจำร้านเดิมค่ะ ร้านสวนภูมิน ใกล้ๆกับอนุสาวรีย์ร.1หรือวงเวียนช้างที่คนจังหวัดบุรีรัมย์เขาเรียกกันนะคะ ร้านนี้ลดแลกแจกแถมมาทุกครั้งแถมทุกครั้งเลยค่ะพี่ๆคะจะต้องบอกว่าเป็นร้านประจำไปแล้วนะคะ มีหลากหลายร้านค่ะ แต่ว่าพลอยชอบมาจอดร้านนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ เรามีเล็บของเรามาแล้วค่ะ ว่าเราต้องการต้นไม้อะไรนะคะ ต้นนี้เลยค่ะ ต้นสนมังกร เพราะว่าพลอยจะเอาไปใส่ตรงที่ล้างตัว ต้นไม้เนี่ยไม่พอพลอยก็ต้องวิ่งมาซื้อใหม่กับสามีค่ะ วันนี้สามีบอกว่าฉันจะทำให้มันเสร็จเรียบร้อยเลยพลอยก็โอเคจัดไป อันนี้จริงๆเขาขายเป็นคู่นะคะ แต่ว่าพลอยเอามาอันเดียวค่ะ เขาจะเรียกว่าต้นสนมังกรนะคะ ต้นน้องเนี่ยจะโตช้ามากๆเลยค่ะ ที่บ้านพลอยปลูกมาจะเข้า 3 ปีแล้วนะคะ ก็คือไม่ไปไหนมาไหนเลยนะพี่ๆ เพราะว่าทำไมเขาถึงขายแพงนะคะ อันนี้เขาขายต้นละ 1,000 บาท แต่ว่าพลอยได้ 800 บาทค่ะ เป็นราคาที่โอเคเลยนะคะ เราก็เลยเอาน้องมา 1 ต้นค่ะ แล้วก็เดินดูซิหรือว่าเดินเช็คก่อนว่าเราจะต้องมีต้นไม้อะไรไหมที่เราอยากได้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพลอยวันนี้พลอยจะได้อะไรนะคะ ที่รู้ๆเนี่ยพลอยสั่งมานะคะ ก็คือมีหินค่ะ หินที่เราจะต้องสั่งมาอีก 3 กระสอบนะคะ กระสอบละ 150 บาทค่ะ คือทางร้านพี่เขาแนะนำดีมากๆเลยนะคะพลอยอยากได้ไม้ดอกค่ะ เห็นไหมคะดอกสีเหลืองๆชมพูชมพูฝั่งนู้นนะคะ แต่ว่าพี่ผู้หญิงเจ้าของทางร้านเขาแนะนำดีมากเลยค่ะ เขาบอกว่าที่น้องเห็นดอกมันสวยแบบนี้มันอยู่ได้ประมาณ 3 เดือน จริงๆ ต้นเขาไม่ตายนะคะ แต่ว่าดอกเขาจะออกน้อยมากหลังจาก 3 เดือนพลอยก็เลยเออใช่ เราเห็นตรงนี้เราเห็นว่ามันสวยมันดอกมันเยอะมาก แต่ว่าถ้าเราเอาไปปลูกเกิน 3 เดือนเนี่ยอาจจะไม่มีดอกแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่พลอยรู้สึกว่าเป็นการขายที่จริงใจนะคะ แล้วเราทำไมเราชอบมาซื้อร้านนี้ เพราะว่าพี่เขาไม่ได้เชียร์แต่ว่าให้เราซื้อให้เราซื้อ แต่พี่เขาเนี่ยมีการแนะนำแล้วก็เราปรึกษาอะไรคือได้หมดเลยนะคะพลอยก็เลยชอบมาที่สวนนี้นะคะ สวนภูมิน อันนี้คือไม่ได้มีค่าโปรโมทอะไรนะพี่ๆแต่ว่าเราอยากมาแนะนำจริงๆอะค่ะเราเห็นดอกไม้คุณเจก็ยกค่ะพี่ๆอันนี้คือพลอยไม่แน่ใจว่าพลอยจะเอาไปดีไหมอันนี้เขาเรียกว่าดอกเดซี่นะคะดอกเดซี่คือสวยมากพี่ๆแต่ว่าพลอยก็กลัวว่าถ้าหลังจาก3เดือนแล้วมันจะน้องจะไม่มีดอกอีกแล้วนะคะนี่คือสิ่งที่เราได้วันนี้นะคะมีต้นสนมังกร800บาทค่ะแล้วก็มีหินนะคะมี4ถุงถุงละ150บาทนะคะแล้วก็มีหลิวไต้หวันเล็กๆนะคะเดี๋ยวเราไปจัดสวนที่บ้านกันว่าต้นไม้แค่นี้มันจะออกมาในรูปลักษณะไหนมันจะสวยตรงปกอย่างที่เราตามเล็บไว้ไหมไปชมกันเลยค่ะพี่ๆค่ะ
ไปกลับบ้านแล้วค่ะ ต้นสนมังกรนะคะ ต้นละ 1,000 บาท แต่ว่า พี่เขาก็ลดให้ตลอดนะคะ เหลือ 800 บาทค่ะพี่ๆเพราะว่าราคาเขาสูงหน่อย เพราะว่าเนื่องจากเขาโตช้านะคะ ใช่เลยที่บ้านพลอยก็ปลูก โตช้ามากเลยค่ะพี่ๆค่ะไป
นี่จะเป็นบรรยากาศในร้านต้นไม้ค่ะมีหลากหลายร้านเลยค่ะพี่ๆเลือกได้กันเลยนะคะว่าจะเอาร้านไหนร้านนี้นะคะอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ร.1หรือวงเวียนช้างนะคะพี่ๆตรงข้ามกับออกทูพุทนะคะแถวๆกับบิวตี้มาเนียค่ะพี่ๆเนี่ยค่ะใครที่อยู่บุรีรัมย์ก็น่าจะรู้นะคะเนาะมาถึงบ้านกันแล้วค่ะวันนี้กลับไม่ค่ำนะคะมาถึงรวดเร็วเพราะว่าเราจะต้องมีการรีบจัดสวนให้รวดเร็วค่ะคุณพ่อก็ยกลงรวดเร็วสามีก็ยกช่วยคุณพ่อยกช่วยกันค่ะวันนี้พลอยก็เป็นตากล้องถ่ายนะคะเสร็จแล้วนะคะพี่ๆอันนี้คือยังไม่เสร็จ 100% เดี๋ยวเราจะเอาต้นสนมังกรนะคะไปลงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งให้มันมีคู่กันเป็น2อันค่ะสวยไหมคะพี่ๆขาเป็นยังไงบ้างสวนหินสวนยุโรปผสมผสานกันไปไม่รู้เขาเรียกว่าสวนอะไรแต่ว่าก็เรียกว่าสวนผสมผสานกันไปแล้วกันนะคะก็รู้สึกว่าดูดีขึ้นมานิดนึงนะคะปกติเนี่ยตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีใครมาใช้งานแล้วก็จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าน้องหมาก็จะมาขุดคุ้ยนอนตรงนี้แหละค่ะเพราะตรงนี้มันเย็นนะคะพี่ๆพลอยก็จะเลือกต้นไม้ที่เขาไม่ได้ชอบแดดมากนะคะเพราะว่าตรงเนี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะร่มรื่นตลอดทั้งวันเลยค่ะก็จะเป็นแบบว่าต้นไม้แบบครึ่งแดดครึ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่โดนแดด 100% นะคะตอนที่พลอยไปซื้อต้นไม้เนี่ยพลอยก็จะถามพี่เขาค่ะว่าเอ๊ะต้นไม้ต้นนี้คือเขาชอบแดดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาก็จะแนะนำดีมากว่าเขาจะชอบแดดแบบไม่ 100% พลอยก็เลยว่าเอ๊ะมันเหมาะเลยเพราะว่าจุดตรงนี้เพราะว่ามันไม่โดนแดด 100% มันจะร่มรื่นตลอดทั้งวันนะคะพี่ๆค่ะคุณพ่อพลอยก็ทำการจัดการเลยค่ะเอาสนมังกรลงนะคะตอนแรกพลอยไปเรียกสนไดก้อนนะคะจำไม่ค่อยได้ทีนี้พอไปร้านโอ้เขาเรียกว่าสนมังกรนะคะอ่ะเอาลงนะคะเดี๋ยวพลอยก็จะจัดระดับสายตาว่าเอ๊ะตรงซ้ายหรือขวาดีนะคะคุณพ่อพลอยก็ให้วัดนะคะว่ามันซ้ายหรือขวาต้องเอียงไปตรงไหนไหมเนาะค่ะเนาะต้นไม้นะคะพลอยไม่ได้ซื้อที่ร้าน 100% พลอยเอาอันเก่าของพลอยเนี่ยรื้อถอนออกมาจากหน้าบ้านแล้วก็เอามาใส่อย่างเงี้ยค่ะพี่ๆค่ะก็ไม่ได้ซื้อทั้งหมดนะคะก็ประหยัดเงินไปค่ะแต่ว่าซื้อเป็นพวกหินพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเน้นไปทางนั้นมากกว่านะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบสวนสไตล์ยุโรปเนี่ยให้เน้นไปทางสนเลยค่ะต้นสนเนี่ยจะต้องมีในสวนยุโรปนะคะพลอยก็เลยเน้นต้นสนค่ะสนมังกรอย่างเช่นตัวที่พลอยซื้อมา800บาทแล้วก็ไอตัวเก่านั่นนะคะที่พลอย ถอนมาจากหน้าบ้านนะคะ ก็เลยเอามาใส่ให้มันเป็นต้นประธานให้มันดูดีค่ะ แล้วก็ตกแต่งหินนะคะ ให้มันดูดีขึ้นมาเนาะค่ะเนาะอันนี้พลอยก็ไปซื้อเพิ่มค่ะ4ถุงนะคะ ก็กระสอบละ150 บาทค่ะ ก็ไม่ได้แพงนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่โอเคเลยค่ะพี่ๆค่ะนี่ใกล้จะเต็มรูปแบบแล้วนะคะ พี่ๆทำไปค่ะทำแบบกันเองไม่ได้จ้างใครนะคะ พยายามที่จะออกแบบให้มันดูดีมากที่สุดตามเล็บที่เราต้องการนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวพลอยมาช่วยคุณพ่อดีกว่านะคะ จัดให้มันแบบเรียบๆนะคะ หินนี่ชอบมากที่เอาจริงๆพลอยชอบหินสีน้ำตาลมากกว่าสีขาวเทานะพอรู้สึกว่าหินสีน้ำตาลมันดูมีอะไรมันดูแบบมันดูสวยอะค่ะพี่ๆค่ะมันดูเป็นสวนยุโรปจริงๆนะคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะพี่ๆเดี๋ยวพลอยเนี่ยมีแผนว่าพลอยจะต่อเติมมาเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆค่ะ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าเราจะทำไปถึงตอนไหนเนาะเราก็ทำไปมีเวลาก็ทำนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพลอยก็มีเวลาได้ไม่มาก เพราะว่าพลอยจะมีลูกค้าเข้านะคะ ลูกค้านะคะมาจากแคลิฟอร์เนียค่ะ USA นะคะเขาก็มาเยี่ยมแฟนเขาแล้วเขาก็เลยมาพักที่บ้านพลอยนะคะ วันที่ 29 สิงหาคมนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 7 กันยานะคะ เราก็โอเครีบทำให้มันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะได้ไปซื้อของนั่นนู่นนี่มาต้อนรับลูกค้านะคะ ว่าเราต้องขาดเหลืออะไรบ้างนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่ๆค่ะดูดีออกมานิดนึงไหมนะคะ รู้สึกว่าดูดีออกมาเลยนะคะ <laughs> พลอยก็พยายามที่จะวางต้นหลกต้นหลิวนะคะ อันไหนที่เราจะต้องจัดนะคะ แล้วก็ซื้อต้นไม้ไอ้เล็ก ๆ นั้นมานะคะ ที่พลอยกำลังจัดอยู่อันละ 10 บาทเองค่ะพี่ๆพอรู้สึกว่ามันน่ารักดีก็เลยซื้อมา เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาไม่ชอบแดดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันไม่ได้โดนแดดนะคะ ก็เลยเอามาปลูกถ้าน้องโดนแดดเนี่ยน้องจะเหลืองค่ะ เราก็เลยซื้อมาใกล้แล้วค่ะ ใกล้ความเป็นจริงแล้วนะคะ เริ่มออกมาดูดีแล้วนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่ 100%นะคะ เพราะว่าเราจะต้องมีอะไรที่ต้องต่อเติมอีกเยอะค่ะ อย่างเช่นพวกสวนอย่างเงี้ยพลอยก็จะจัดเป็นสวนพวกสวนพืชผักสวนครัวอะไรอย่างงี้เหมือนกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวพลอยก็กำลังจะสั่งของมาพวกกระถาง โอ้ยคุณเจก็มาโชว์ขี้โผขี้พุงอะไรแถวนี้ <laughs> นะคะพี่ๆนี่ค่ะพี่ๆค่ะดูดีออกมาเลยนะคะ คุณเจบอกว่าเดี๋ยวฉันจะเตรียมว่ายน้ำนะคะ วันนี้จะแช่น้ำพลอยก็เลยจัดไปนะ วันนี้ก็จะแช่น้ำนิดนึงนะ เพราะว่าวันนี้ทำงานหนักทั้งวัน มีนัดกับเพื่อนสามีค่ะ วันนี้สามีบอกว่าจะพาเพื่อนนะคะ ไปดูฟุตบอลจะไปรับอยู่ที่โรงแรมหรือว่ายังไงเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วเนาะก็จัดสวนจัดเป็นไปกันมาก็นั่นแหละค่ะ ถึงบ่ายเลยค่ะ เพราะว่านัดกับเพื่อนสามีไว้ประมาณ5 โมงเย็นค่ะพี่ๆค่ะ วันนี้เราจะไปดูบอลกันนะคะ ว้าวพี่ๆคะเป็นยังไงบ้างคะผลงานพวกพลอยนะคะทำกับครอบครัวเป็นยังไงบ้างพี่ๆสวยไหมดูดีไหมคะสวนสไตล์ยุโรปน้อยๆของพลอยดูดีไหมคะพี่ๆค่ะถ้าเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะพี่ๆเสร็จแล้วนะคะ คุณเจก็เปิดเครื่องกรองน้ำทำความสะอาดนะคะสระว่ายน้ำเสร็จแล้วก็อีกสักพักแกก็ลงมาแช่ตัว เดี๋ยวแกจะลงไปทดสอบระบบการล้างตัวนะคะ ว่ามันดีไหมมันโอเคไหม working หรือเปล่า เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะพี่ๆว่าแกจะรู้สึกยังไง
เอาถ่ายรูปพี่พ่อถ่ายรูปพี่เยอะ
<laughs>
คือเหรอ
PloyJay รีสอร์ท
พลอยเจรีสอร์ท
คือ
เออ
สนุกจังเลย
ชอบไหม
น่าเย็น
เย็นไหม
เย็นเย็น
น่าเย็น
เออ
มันต้องปิด
พุ่นน่ะพี่น้องคะถูกใจเพิ่นแล้วฝรั่งก็ได้เนาะได้มีความสุขเล็กๆน้อยๆก็มีไปพี่ๆค่ะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วเนาะอยู่บ้านเฮานี่แหละค่ะ นี่แหละพี่น้องที่แช่ว่ายน้ำของสามีนะคะเวลาร้อนๆมาก็ลงแช่สบายนะคะ เย็นมากๆเลยค่ะพี่ๆตรงนี้มันไม่ได้โดนแดดเนาะแล้วที่สำคัญน้ำเนี่ยมันจะเย็นตลอดนะ มันไม่ร้อน เพราะว่ามันมีหลังคาค่ะ หลังคาก็จะช่วยได้เยอะนะคะ แล้วเวลาที่เราใช้เสร็จเนี่ยเราก็จะคลุมไว้ นี่แหละค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ คอมเมนต์กันมาหน่อยนะคะ ว่าสวนของพลอยเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแชร์ความคิดเห็นกันค่ะพี่ๆค่ะเจอกันใหม่พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อจ้าบ๊ายบายจ้า